วัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมสวนน้อยๆในบ้านเรานะ ที่ว่าอัปเดตนิดนึงวันนั้นปลูกหอมไหมเนาะ ตามผลงานนิดนึง นี่ค่ะ ปลูกไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด น่าจะยี่สิบเจ็ดเดือน ของปีที่แล้ว นี่ค่ะกำลังเริ่มแตกนิดนึง ก็ลอง รากงอกหมดแล้วนะก็ลองเอาดินใส่ไว้สองแถวนะ แล้วก็อันนี้ ไม่มีดินนะมีแต่รดแต่น้ำแต่ว่ารากนี่เขา งอกแบบนี้ วันนี้วันที่สิบ วันนี้วันที่สิบปลูกยี่สิบเจ็ดสิบสามวันกับสองอาทิตย์แล้วได้แค่นี้ ค่ะ ลองเอาดินใส่ไว้ดูนะจะดูความแตกต่างเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักแพรว งามดีนะเนี่ย ยังกวัก ก็อันนี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนี่ดอกอัญชันซ้อน งาช้าง ค่ะเดี๋ยวพามาดูมุมนี้ นิดหน่อยมุมนี้ที่เราปลูกวันนั้นที่ว่า ปลูกใส่เป็นปลูกใส่ในกะลา มีอะไรบ้าง มีเป็นพนายตื่นสายแบบอันนี้เป็น พันใบเล็กนะ อันนี้แข็งแรงนะเนี่ย มันจะซ้อนๆนะดอกมันจะซ้อนๆอันนี้ก็ใบพันใบใหญ่กันเนี่ย สีชมพูสวยแล้วก็มี กระสังไหมเขาเรียกผักกระสัง นี่ค่ะ ปลูกในกระกระมังกระมังแตก แล้วก็ผักอันนี้เป็น watercress นะแล้วก็ผักแพรว เนี่ยปลูกในกะลา สวยด้วย ค่ะ ติดแล้วนี่ นี่ปลูกใหม่เพิ่งปลูกใหม่ได้สามวันค่ะ ต้นนางกวัก อืม แล้วเดี๋ยวจะพามาดู นี่หน่อยสไปเดอร์แมน นี่ ให้ดูนะ นี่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 แต่ว่านิ่งวันนี้ยังนิ่งๆอยู่นะ นิ่งๆอยู่ มีลูกแล้วล่ะนั่นน่ะขายุกยิกยุกยิกยุกยิก ออกลูกแล้วตัวใหญ่นะคะเนี่ยแต่ว่ามันไกล เนี่ย มีสองตัว อันนี้ไม่มีพิษนะเขาเรียกอะไรไม่รู้ คนใต้เรียกจี้โป่งอะไรเนี่ยประมาณนั้นไม่มีพิษ มะม่วงก็ ออกดอก ติดลูกบ้างเล็กๆช่อหนึ่งประมาณ ลูกสองลูก นี่ค่ะ มีมะม่วงด้วยนะเห็นป่ะเนาะ มะม่วงนี่เป็น เขาเรียกแอปเปิลเนาะคนภูเก็ต ภาคใต้เขาเรียกพันธุ์แอปเปิลเนี่ยค่ะติดไม่โดก ก็พอมีค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยพาชมใหม่เนาะ แล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายไปวันละเล็กละน้อยนะคะ เดี๋ยววันเริ่ม ก็เรียกว่าเริ่มมีอะไรมาใหม่ๆ ปลูกอะไรเพิ่มใหม่ๆ ก็จะถ่ายให้ดู อันนี้สวนน้อย นะคะ เป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไม้เยอะนิดนึง เย็นนะคะ ตอนกลางวันนี่เย็น อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เฮ้ย จำไม่ได้ เออ ลืมละ มีใบชะพู มีมันปู มีอะไร มีผัก เออ ที่ลืมนะ ความจำสั้นนะ ปลูกมันเป็นนานแล้วแต่ว่าลืม มะระก็มี มีชะอม มะกรูด มีเยอะค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะมารีวิวให้ดูนะว่ามีผักอะไรบ้าง เดี๋ยวไปจดชื่อก่อน <laughs> ตอนนี้ลืมหมดแล้ว เป็นคนความจำไม่ค่อยดีนะ ขี้ลืมมาก ทั้งที่ปลูกมานานแล้วแต่ว่าลืม พริกไทยก็มีนะเนี่ยเนี่ย อืม มีอย่างละเล็กละน้อย ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรเล็บคุด พริก อืม ผงชูรส ผักผงชูรส ตรงนี้ก็เป็น มุมนี้ก็เป็นใบเตย พริกผักหวานค่ะ นี่ค่ะ ก็ไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวว่าน่าจะมารีวิวให้ละเอียดเลยว่าทำไมผักมันชื่ออะไรบ้าง เพราะตอนนี้ลืมมั่ง อะไรมั่งไป ความจำไม่ค่อยดี แต่ก็มีเยอะค่ะ อย่างเล็กอย่างน้อย ผักชีอะไรก็มี ปลูกไว้เล็กๆน้อยๆนะคะ อืม มุ้ยยอดมุ้ย อันนี้ยอดมุ้ย เห็นไหมเนาะ ย้อนแสง ค่ะ ก็เล็กๆน้อยๆเนาะ ชม เดี๋ยวค่อย พาดูใหม่ อัปเดตนิดนึง เนี่ยที่ว่าจะให้ดูก็เนี่ย ตัวนี้น่ารัก ปลูกไว้ในกลา ก็ปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ